ทะคือจันทร์ จรัสแสงแห่งสยาม ทรงงดงามพระจริยาสง่าศรี ประทับเคียงองค์ราชาคู่พระบารมี ทะคือพระราชินีของชาวไทย พระมหากรุณาธิคุณอุ่นใจราช ประดุจหยาดพิรุณพร่างกระจ่างใส เย็นเมตตาเฉกมหาชลาลัย สถิตกลางดวงใจไทยประชา ผองพสก น้อมวันทาอภิวาท เนื่องโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษา เทพอวยชัย พระราชินีศรีพาลา ทีคายุกา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุด และข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด